หน้าสิบสาม มันมีคำนวณน่ะส่วนมาก เอ่อ density ความหนาแน่นใช้สัญลักษณ์โลนะคะลูก ความหนาแน่นมวล กับปริมาตร มวลหารปริมาตร ความหนาแน่นหน่วยเป็นกิโลกรัม ต่อ ลูกบาศก์เมตร กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แรงพยุง เวลาวัตถุอยู่ในน้ำทำให้เกิดแรงทุกทิศทุกทาง ความดเอ่อเราก็เมื่อรวมแรงทุกอันแล้ว แรงที่กระทำด้านล่างมากกว่าแรงต่อด้านบน ในทิศทางลง แรง แรงดันข้างล่างอ่ะ แรงดันน้ำจะเยอะกว่าแรงดันบนบกค่ะ ความดันของน้ำส่วนล่าง มีค่ามากกว่าความดันของน้ำส่วนบน เรียกว่าแรงพยุงไม่งั้นมันไม่ลอยค่ะลูก จากกิจกรรมเอ่อเมื่อมันก็จะมีการทดลองนะ เราเรียกหนูจะเรียกแรงพยุงหนูหนูจะเรียกแรงลอยตัวก็ได้ค่ะทำให้วัตถุไม่จมในของเหลว หน้านี้โมจิจำสูตร แล้วโมจิก็จำความหมายของแรงพยุงค่ะลูก สำคัญคือสูตร หน้า สิบสาม